ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปอย่างหนึ่งค่อนข้างฉีกแนวก็จะเป็นการถนอมอาหารนะครับ จะเป็นการเลือกเอาตัวเมล่อนอ่อนนะครับ มาทำอาหารนอกจากอาหารคาวนะครับ ก็จะเลือกเป็นเมล่อนที่ลูกใหญ่หน่อยนะครับ เมนูนี้จะใช้เป็นการแช่อิ่มนะครับ ส่วนในลูกเล็กๆน่าจะเหมาะกับการทำพวกกับข้าวนะ จะทำได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันสุกไว แล้วก็เข้าเนื้อเวลาปรุงรสต่างๆง่ายก็จะเลือกลูกใหญ่หน่อยแบบนี้นะครับ จะเลือกพันธุ์ที่เปลือกหนาแล้วก็พันธุ์ที่เปลือกอ่อนกรอบอย่างไทเฮาด้วย เอาไปทดสอบดูว่า ต่างกันไหมเวลาเอามาแช่อิ่มนะครับ ก็เลือกเสร็จแล้วก็เอาไปล้างให้สะอาดนะครับ อันนี้หลังจากล้างเสร็จก็มาปอกครับ ให้เรียบร้อยทุกลูกเลยนะครับ ก็จะมีของไทเฮาลูกใหญ่นะครับ ที่ผมจะไม่ปอกเปลือกนะครับ จะดองแช่อิ่มทั้งเปลือก เราเทียบกันดูนะครับ เมื่อปอกเสร็จก็เอามาคว้านเมล็ดออกนะครับ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะหั่น เป็นชิ้นๆนี่นะ ก็ใช้ช้อนเนี่ยตักง่ายๆเลยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามต้องการนะครับ ตรงนี้จะผ่าไอ้ตรงไทเฮาก็จะผ่าครึ่งหน่อย ชิ้นจะได้ไม่ใหญ่เกิน แล้วก็เตรียมน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าประมาณ 1.5 ลิตรนะ แล้วก็ใส่เกลือ ประมาณ2/3ของถุงนะครับ ถุงหนึ่งมัน200 กรัม ก็ใส่ไปประมาณ 2/3อันนี้คือสัดส่วนที่ผมอัปเดตตอนหลังจากทำแล้วนะครับ แล้วก็คนละลายให้เท่ากัน อันนี้คือน้ำปูนใสนะครับ น้ำปูนแดงกินมาเนี่ย เราไปละลายเอาเฉพาะน้ำมา เราผสมเกลือให้ละลายเนี่ยนะครับ แล้วทีนี้เรามาจัดเรียงไอ้ตรงเมล่อนเรานะครับ ลงในโหลที่เราจะไปแช่น้ำเกลือนะครับ ก็ที่จัดเรียงไม่ใช่อะไร เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ครับ เพราะว่าก็เลยต้องเรียงให้มันแน่นๆ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่เรียงให้มันดีหน่อยนะครับ เวลามันแช่มันจะได้ทั่วถึงทุกชิ้นให้ท่วมน้ำไอ้ตรงเนื้อเมล่อนเรานะครับ ก็คือเรียงแบบนี้ แล้วก็ เทตรงน้ำปูนใสผสมน้ำเกลือลงไปนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ก็เทให้ท่วม เนื้อเมล่อนนะครับ แล้วก็ เนี่ยเกลี่ยให้มันเสมอเสมอถ้าเกิดมันมีอะไร เอาอะไรมาทับให้มันจมให้มัน จมน้ำทุกชิ้นได้ก็ดีอันนี้ผมไม่มีนะที่มันจะใส่โหลได้ ก็ปิดฝาแล้วตั้งทิ้งไว้1คืนนะครับ เมื่อพ้น1คืนอันนี้คือพ้น1คืนแล้วครับก็มาล้างน้ำนะครับ ล้างอยู่ 3-4 น้ำเลยนะครับ เพื่อให้กลิ่นไอ้กลิ่นปูนแดงมันเหลือน้อยที่สุดอ่ะก็คือล้างแล้วล้างแล้วเทออกล้างแล้วเทออกอย่างเงี้ย 3-4 รอบเลยนะครับ พอเราล้างเสร็จอะเราก็เทน้ำออกเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ เพื่อรอเทใส่น้ำเชื่อมในขั้นตอนต่อไปเนี่ยครับก็ตั้งใส่ ให้มันสะเด็ดน้ำให้ไว้ <coughs> ทีนี้เราไปเตรียมส่วนของน้ำเชื่อมกันนะครับ น้ำเชื่อมก็ใส่น้ำไปประมาณลิตรหนึ่งครับเราก็ใส่ น้ำตาลทรายอันนี้ผมอัปเดตเป็น ให้ใส่ไป1 กิโลเลยครับ เพราะตอนทำอ่ะมันเหมือนจะไม่ค่อยหวานน้อยไปหน่อย ก็คือใส่ไปเลย1 กิโลแล้วก็ตั้งไฟ กลางๆครับให้มันละลาย เนี่ยแล้วก็รอจนมันเดือดนะครับ พอมันเดือดเราก็หรี่ไฟให้มันจนไฟอ่อนเนี่ยไฟอ่อนสุดๆแล้วเราค่อยเคี่ยวนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนให้มันเดือดปุดๆอ่ะ ให้มันมีความหนืดบ้างนิดๆนะครับ คนไปเรื่อยๆ นี่ครับอันนี้คือหรี่ไฟอ่อนสุดแล้วมันก็เดือดปุดๆแบบนี้ครับก็ปิดไฟครับ แล้วก็เอาไปตั้งพักไว้ให้แห้งเอ้ยไม่ใช่ให้เย็นนะครับให้เย็น นี่ครับ ตั้งไว้พักไว้ให้เย็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาจัดเรียงไอ้ตัวเนื้อเมลอนเราลงใน กล่องครับแล้วค่อยราดน้ำไป เมื่อราดเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาครับแล้วเราก็ไปแช่เย็นไปประมาณ3คืนนะครับ นี่ครับ อันนี้ผ่านไป3คืนแล้วก็มาเทส เนื้อกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดดูน้ำก็ใสนะไม่มีฟองอะไรใดๆนะครับ ก็จะเลือกมาทานชิ้นหนึ่งชิ้นแรกจะเป็นไทเฮานะครับที่ผม ทดลองแบบไม่ปอกเปลือกนะครับ นี่ครับ กรอบสมยังรักษามาตรฐานไทเฮานะลูกอ่อนคือกรอบมากครับนี่ครับ กัดไป รสชาติก็จะ เค็มๆหวานๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสอีกชิ้นที่เป็นชิ้นที่ปอกเปลือก นี่ครับ ก็กรอบจะกรอบน้อยกว่าไทเฮาหน่อยครับก็ทั้งการปอกเปลือกแล้วก็ด้วยลักษณะสายพันธุ์ในตัวนี้ก่อนอันนี้จะเป็นผลอ่อนมิโดริมั้ง รสชาติก็จะเค็มๆหวานๆนะครับ ไอ้ตรงส่วนผสมต่างๆผมจะอัปเดตอยู่ส่วน detail ของคลิปนะครับ โอเค โดยรวมก็เมนูเนี้ย กินได้นะครับ ก็ เวลาจะเก็บรับประทานก็เอาน้ำออกมาครับ เราเก็บเฉพาะเนื้ออยู่ในแพ็ค ในกล่องแบบนี้เราเข้าตู้เย็นไว้นะครับ หรือใครจะเอาใช้เป็นซีลสูญญากาศนะครับ ก็จะเก็บได้นานกว่านะครับ แล้วเข้าตู้เย็นเข้าแช่เย็นไว้นะครับ มันจะเก็บได้นานมาก โอเค คลิปนี้ก็ จบการทดลองทำ เมล่อนแช่อิ่มนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่ ทดลองทำแล้วก็สามารถเอาไปแปรรูปใช้แปรรูปได้จริงนะผลอ่อนเมล่อนที่ เราผสม เหลือจากการคัดลูกหรือว่าเหลือ ผลอ่อนที่มันติดเองก่อนที่เราจะรื้อต้นทิ้งนะครับ ในช่วงนั้นนะมันชอบติดผลเองเยอะมาก จะทิ้งมันเลยก็เสียดายครับ เราสามารถเอามาแปรรูปเป็นอาหาร นอกจากอาหารคาวก็จะเป็นของหวานพวกนี้นะครับที่เอามาเป็นเพิ่มมูลค่าได้นะครับ ถ้าดองเค็มก็น่าจะ work ครับ ดองเค็มก็จะตัดส่วนขั้นตอนการที่เป็นแช่อิ่มตอนท้ายนี้ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งที่เอาไปใช้งานประยุกต์ได้จริงนะครับ ก็ใครมีเยอะๆก็ ลองไปทำดูนะครับ ส่วนอัตราส่วนผสมเนี่ยผมอัปเดตอยู่ในส่วน ด้านล่าง detail ของคลิปนะครับ อาจจะมีปรับเพิ่มปรับลดบ้างครับ แล้วแต่ชอบของแต่ละคนนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ